ค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาทำก๋วยเตี๋ยวหมูสับน้ำใสนะคะ ส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะคะ ก็จะมี ซีอิ๊วขาว หกช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทยป่นแล้วก็ รสดีนะคะ หนึ่งก้อนนะคะ แล้วมีกระเทียมกระเทียมห้ากีบสดนะคะ แล้วก็หมูสับนะคะสองขีดนะคะ แล้วกระเทียมเจียวนะคะสองช้อนโต๊ะ ต้นหอมหั่นซอยสี่ต้นนะคะ แล้วก็เส้นใหญ่นะคะครึ่งกิโลนะคะ เอ่อถั่วงอกนะคะสองขีดนะคะ แล้วคะน้าสี่ต้นนะคะ วิธีทำนะคะ ก็ต้มน้ำสต๊อกนะคะห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ มีน้ำสต๊อกห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ ลงไปห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะ แล้วก็เอาหมูนะคะ อันนี้ครัวไทยทำน้ำสต๊อกนะคะ ครัวไทยมีหมูสับนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นน้ำสต๊อก ถ้าเกิดคุณมีไก่ก็เป็นสต๊อกไก่ไปได้ได้นะคะ อันนี้ครัวไทยมีหมูสับนะคะ นะคะ เพื่อให้หอมนะคะ แต่วันนี้ครัวไทยไม่มีผักชีนะคะ ถ้าคนไหนมีผักชีก็ใส่ผักชีลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่รส รสดีลงไปเลยนะคะ รสดีถ้าเป็นไปได้ก็สักสองก้อนนะคะ ของครัวไทยหมดค่ะ อันนี้ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ต้มไปสักห้านาที ก็ช้อนฟองออกด้วยนะคะ ถ้ามีฟองนะคะ น้ำไม่ได้จะใสนะคะ ช้อนออกเลยนะคะ ช้อนฟองออกเลยค่ะ อันนี้จะมีรสชาติ <coughs> เค็ม นิดนึงแค่นั้นนะคะ หวานก็จากหมูสับนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้ครัวไทยต้มไว้สิบนาทีนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ก็จะลวกเส้นก่อนนะคะ ลวกเส้นนะคะ อันนี้ลวกสักห้านาทีก็สุกแล้วนะคะ เป็นเส้นสดนะคะ ลวกประมาณห้านาทีก็นิ่ม อันนี้ก็เริ่มนิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพอนิ่มเราก็ตักขึ้นนะคะ พักไว้นะคะ นี่ นะคะ ก็ใส่ชามลงไปเลยค่ะ ผักนะคะ ก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ มันให้มันเขียวนะคะ ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชา แล้วก็ ลวกคะน้าลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำเย็นนะคะแช่น้ำเย็น ผักก็จะได้กรอบนะคะ ผักจะกรอบนะคะ เห็นไหมคะ นี่เป็นน้ำเย็นนะคะ เทถั่วงอกลงไปเลยค่ะ ถั่วงอกแค่สามนาทีพอค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้อุ่นน้ำซุปแล้วนะคะ แล้วก็ตักใส่เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สักสี่ก้อนนะคะกำลังดีค่ะ ต่อหนึ่งถ้วยนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ อันนี้สูตรนี้ไว้สำหรับทำทานที่บ้านนะคะ ง่ายๆนะคะ ผสมน้อยแล้วก็มีเครื่องไม่ครบนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่ คะน้าลงไปเลยค่ะ แต่งให้สวยงามนะคะ ใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ ใส่ชามแค่นี้นะคะ แล้วก็โรยกระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่เออใส่ต้นหอมลงไปด้วยนะคะ ขอโทษนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปหน่อยนึง แล้วก็โรยกระเทียมเจียวนะคะ ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ แค่นี้ก็คือจบแล้วค่ะ นี่สำหรับหนึ่งชามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ วันนี้ครัวไทยทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหมูสับนะคะ เอาไว้ทานที่บ้านนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ